ปากหายแห้งยัง
หืม
ปากหายแห้งยัง
ดีขึ้น
เพราะว่าทาแบบเนื้อแมทไปให้จะได้ ทานอะไรแล้วมันจะไม่หลุด ถ้าทาฉ่ำ มันสวยแหละแต่มันสวยแบบเดียว มีลิปฉ่ำไหมล่ะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาอีก
มีครบหมดอะอยู่อีกบ้าน อันนี้มันเหมือนตึงๆนะใช่ไหมเนื้อแมท
อันนี้ลองพื้นไง ไม่แมท
จักรจี้คัน
คนที่ปากเหรอ
ๆมันไม่ได้ทานนานนะ เล่นเข้าไป ผ่าตัดนี่เดือนกว่านะ
เบอร์หน่อยแล้วกันปากเล็กจังเลย
หืม
ปากเล็กมาก เบิร์นมันหน่อยลิป ชมพู อาปากเบาๆ
เสียงฝนหรือเปล่าเนี่ย
มันตกมาทั้งวันแล้วนะไม่ใช่ตกอีกหรอ คนตากผ้ามั้ง
สีส้มเหรอ
ส้มอมชมพูไง
เอาชมพูเลยได้ไหมไม่เอาส้มเว้ย
แล้วชมพูจ๋าเลยเหรออาปะ
เอาแดงดีกว่าวะ
ว่าแต่งโทนชมพูไปแดงได้ไงล่ะ ข้ามเฉดไม่ได้นะ
เดี๋ยวเขาคิดว่าฉันอยู่สีส้ม
บ้าชมพู อันนี้ชมพูนะเนี่ย
ส้มเว้ย
เนี่ยมันเป็นชมพูแบบอมม่วงเบาๆ
อืม มีแดงกว่านี้นิดนึงไหม
แต่ปากแดงเลยใช่ไหม
อืม
นี่ สวยสิ อาปาก อาจจะสีเจ้าสาวนะดีกว่าว่ามีงานเจ้าสาวไง ก็คิดว่าอยู่พักสีส้ม
ที่จริงตัวเองก็ชอบนะแต่ว่า สีส้มมันเหมือนทาแล้วมันจะเหมือนไม่สบายอะ อยากได้ชมพูแบบชมพูม่วง
อ้าปากเลยดิ มันมีแต่ไอเนี้ยสิ ทาได้ แต่สีมันไม่ค่อยติด ชมพูเลยนะ มีชมพูของ
อืม นี่แหละ
โกะ จะไปไหม
หืม
จะไปที่งานไหมเอาไปนิดนึง
ก็ดี ยี่ห้ออะไรวะ
จิโกะ
ฮะ
จิโกะ ของญี่ปุ่น เอาปากมา เบิร์นให้ เบอร์ลิป ปากเล็ก
เดี๋ยวค่อยร่อนใหม่
อืม
บินไปเมืองนอก เดี๋ยวจะซื้อลิปสติกมาฝาก อันที่ป้าเป็นเคยซื้อเนี่ยมันเป็นสีแท่งอยู่คู่กันเนี่ย น่าจะประมาณ3,000 กว่าบาท เป็นอันที่ชอบมากอยู่บ้าน ฝนตก
เดี๋ยวดูสิ
มันเหมือนมันมีอันหนึ่งนะดีอออ๋อมันเป็นลังโคม สีแท่งคู่กันนะ
เราไปใส่ชุดก่อนไปใส่เสื้อมาก่อน
หืม อะไรนะ
ไปใส่ชุด